เขา move on จากคุณได้แล้วหรือยัง ในใจลึกๆของเขา ก็อยากจะง้อคุณ ยังคิดถึงคุณ ยังรักคุณอยู่ แต่อีกใจหนึ่ง เขาก็อยากทำงาน อยากเดินบนเส้นทางที่ตนเองเลือกที่ตนเองฝัน อยากเก็บเงินเก็บทอง อยากจะปลดปล่อย อยากจะปล่อยวาง คุณออกจากใจของเขาแล้ว เพราะเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันมีปัญหา มีอุปสรรคมากมาย และในอดีต เขาอาจจะตั้งการ์ด ตั้งกำแพง มีอีโก้ และอาจจะหลอกลวงคุณ ในบางเรื่องบางอย่าง พูดความจริงไม่หมด เสแสร้งแกล้งทำ เขาก็เลยรู้สึกว่า เขาไม่อยากจะทำให้คุณเจ็บ เขาอยากจะปล่อยวางคุณ เพราะความสัมพันธ์มันมีปัญหา มันมีอุปสรรคมากมายซะเหลือเกิน แม่หมอขอขยายต่อนะคะว่า เขา move on ได้แล้วหรือไม่ เขา move on ได้แล้วนะคะ ในตอนนี้ พยายามที่จะหันหลังให้กับเรา พยายามที่จะใช้เวลานี้ทบทวนและเรียนรู้ถึงบทเรียนบางสิ่งบางอย่างในใจ สุดท้าย เขาจะ move on ออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ